สวัสดีต้นความรักอายาอันวาด้วยนะคะ รวมทั้งสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยค่ะ ในวันนี้ดิฉันหลุยลักษมีรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการงานในครั้งนี้ และตอนนี้เชื่อว่าทุกคนพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเข้าสู่งานแถลงข่าวพร้อมกับเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่กับครั้งแรกของผ้าอ้อมกันยุงจาก MamyPoko เพียงแค่ใส่ก็ห่างไกลจากยุงร้ายผ้าอ้อมยอดขายอันดับหนึ่งในไทยค่ะ และในวันนี้ในนามตัวแทนของบริษัทยูนิชามประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตผ้าอ้อมคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น ในวันนี้ค่ะก็ได้นำเอานวัตกรรมความพิเศษของผ้าอ้อมกันยุงจาก MamyPoko Pants Anti Moth นั่นก็คือนวัตกรรมล่าสุดกับ Anti Moth Protection ค่ะ ที่มีกลิ่นตะไคร้จากธรรมชาติ จึงช่วยป้องกันยุงร้ายได้ยาวนานถึง 9 ชั่วโมง อีกทั้งค่ะ ในระหว่างการสวมใส่ผ้าอ้อม ลูกน้อยจะได้รับการปกป้องอย่างยาวนาน คลายความกังวลให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างดีเยี่ยม ให้น้องๆสามารถเล่นสนุกได้ตลอดทั้งวันและหลับสบายตลอดคืนค่ะ นอกจากที่จะช่วยปกป้องลูกน้อยจากยุงร้ายได้แล้วนะคะผ้าอ้อม MamyPoko Pants Anti Moth ค่ะ แล้วก็ยังมีกับการซึมซับได้อย่างดีเยี่ยมที่สำคัญนะคะ ก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองอีกด้วยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะผ้าอ้อมกันยุงที่ให้มากกว่าการซึมซับเพราะสะท้อนถึงความห่วงใยและการใส่ใจในการดูแลลูกน้อยอีกด้วย วันนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่อยู่ภายในบริเวณพื้นที่การจัดงานค่ะโซนด้านข้างเรามีกับบูธกิจกรรมด้วยคุณพ่อคุณแม่สามารถไปร่วมสนุกกับกิจกรรมจากทาง MamyPoko Pants Anti Moth กันได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะวันนี้แฟนคลับทุกๆคนค่ะ นอกจากที่เราจะได้มาร่วมเปิดตัวกับครั้งแรกกับผ้าอ้อมกันยุงจาก MamyPoko Pants Anti Moth แล้ว วันนี้นะคะเรายังได้มาพบกับ TVC สปอตโฆษณาตัวใหม่ล่าสุดอีกด้วยและที่สำคัญนะคะ จะได้มาพบกับเต้าก้อนความรักไอยาและอันวาในอีกสักครู่หนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะก่อนที่เราจะไปพบกับความพิเศษที่วันนี้ทาง MamyPoko ได้จัดขึ้นค่ะ วัน นี้ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้บริหารที่จะขึ้นมากล่าวต้อนรับทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ Right now, distinguished guests, before we let's start for our grand opening of the MamyPoko Pants Anti-Moth for today. So we got the honor from our executive that who are coming here to give you a deliver highlight remark. Right now, distinguished guests, if you ready, so please give a round of applause for welcome Mr. Kenichi Kumagai.
กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ครอบครัวมามี่โปโกะคุณบีมนะคะ คุณออย แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็ผู้ร่วมงานทุกท่านนะคะในงานแถลงข่าวเปิดตัว MamyPoko Pants Anti Moth ผ้าอ้อมกันยุงครั้งแรกในประเทศไทยจาก MamyPoko ในวันนี้ค่ะ
ユニチャームはですね、Necessity of Life with Activities、Dream of Life Activities という頭文字を取ってですね、 NOLA & DOLA というコーポレートビジョンを掲げて、消費者に利便性の提供する革新的と思います。
สำหรับยูนิชามนะคะ เราก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยดีขึ้นนะคะ ตามแนวคิด Nola and Dola ที่มาจากตัวอักษรต้นนะคะของคำว่า Necessity of Life with Activities แล้วก็ Dream of Life with Activities นะคะ โดยผ่านการนำเสนอนวัตกรรมที่อำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภคมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
本日はですね、タイ初の蚊を寄せ付けないこの紙おむつですね、こちらの、かつ9時間吸収できるという、製品についてご紹介させていただきます。
แล้วก็ในครั้งนี้นะคะ เราเองอะค่ะอยากจะขอนำเสนอผ้าอ้อมกันยุงครั้งแรกนะคะ ในประเทศไทยนะคะ จาก MamyPoko ที่ช่วยกันยุงได้ยาวนานถึง 9 ชั่วโมงค่ะ
2023年、去年のですね、データによると、タイの0歳から3歳の子どもがデング熱を発症したということが著しく増加しています。
ค่ะ จากข้อมูลนะคะในปี 2023 นะคะ เราพบว่ารายงานผู้ป่วยไข้เลือดออกในกลุ่มอายุ 0-3 ปีเนี่ยคือมีจำนวนมากขึ้นนะคะ
実はですね、デング熱に感染したタイの子どもの数は16,016人ということで、去年より8倍増えていますね。
ค่ะ ซึ่งในปีที่แล้วนะคะ เราพบเคสผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกนะคะ ถึง 16,016 รายด้วยกันนะคะ ซึ่งจำนวนนี้ค่ะ เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนอย่างมีนัยกังวลมาก แล้วก็ยูนิชามนะคะ จึงตระหนักถึงการลดความกังวลของคุณแม่ตรงข้อนี้นะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับสุขภาพของเด็กๆมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
ユニチャームのミッションは共生社
เองให้มีจิตใจแก่ผู้อื่นด้วยค่ะ
会。その3つの L については、1つ目はレディ、常に女性を起点に発想すること。ライフ、人とペットの lifetime value の可能性を具現化する。で、ラブ、慈愛に満ちたアプローチによって個人の成長を促進するということです。
ค่ะ เพื่อมุ่งสร้างสังคมแห่งการดำรงอยู่ร่วมกันนะคะ ก็คือจะผ่าน 3 ตัวอักษรด้วยกันที่เริ่มต้นด้วยตัว L นะคะ เป็นโปรเจกต์ L ของเราเนาะ 3 ตัวนี้ก็คือมีความหมายดังต่อไปนี้ค่ะ 1 คือ Lady หมายถึงการคิดหาไอเดียโดยให้ความสำคัญกับผู้หญิงโดยเสมอ Life หมายถึงการสร้าง lifetime value โดยเรามุ่งมั่นที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ ตลอดชั่วชีวิต Love หมายถึงการทำงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแล้วก็ความห่วงใยค่ะ
最後に本日お集まりの皆さん、本当にありがとうございます。
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดตัวกับเราในวันนี้ค่ะ
マミーポコ、本日は本当にありがとうございます。
ありがとうございます Mr. Kenichi คุมาไกและขอบคุณคุณพจมาศด้วยนะคะสำหรับการแปล speech ค่ะ เสียงปรบมือต้อนรับคุณอนุชสารารุ่งเรืองผู้อำนวยการอาวุโสสายงานการพาณิชย์สินค้าอุปโภคบริโภคโลตัสประเทศไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ นะคะนั่นก็คือเกี่ยวกับยุงร้ายค่ะ ที่เชื่อเหลือเกินว่าทุกๆคนไม่มีใครชอบอย่างแน่นอน และที่สำคัญค่ะในวันนี้
ผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน แพทย์หญิงฉันทนาเป็นผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทางเดินแมลงกรมควบคุมโรค วันนี้ขออนุญาตมาอย่างที่ท่านพิธีกรได้พูดถึงนะคะ ว่าตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโรคไข้เลือดออกสำคัญนะคะ เมื่อก่อนนี้เราจะนึกว่าไข้เลือดออกเนี่ยจะเป็นในเด็กนักเรียนวัยเรียนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสถิติของ ปี 2567 นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงสัปดาห์นี้ ก็ผ่านมาได้ประมาณ 9 สัปดาห์เนี่ยมีผู้ป่วยไข้เลือดออกในประเทศไทยแล้วถึง 17,000 รายนะคะ ซึ่งสูงกว่าปีที่แล้วถึง 2 เท่า แล้วก็ถ้าเราจำแนกอายุเราจะพบว่าในเด็กกลุ่ม 0-3 ปี ซึ่งจะต้องใช้ผ้าอ้อมเนี่ยนะคะป่วยไปแล้วตอนนี้ 700 กว่ารายนะคะ และที่สำคัญเนี่ย เสียชีวิตไปแล้ว 2 รายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้มีการเสียชีวิตอีก แล้วก็ไม่อยากให้มีการป่วยอีก เพราะฉะนั้นวันนี้กรมควบคุมโรค จึงยินดีมาสนับสนุนนะคะว่าในการที่จะดูแลไม่ให้เด็กเล็กเป็นโรคไข้เลือดออกนะคะ เราคงจะต้องมีมาตรการสำคัญ2ส่วน น้องบอกไม่เอาเหมือนกัน <laughs> คงต้องมีมาตรการ2ส่วนนะคะ เรื่องของการจัดการเรื่องยุงลายเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าแม้ฝนไม่ตกเลย แต่ยุงเยอะมากทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเรียนว่านอกจากการกำจัดแหล่งน้ำแล้ว ถ้าหากว่าเรามีภาชนะที่เราวางไว้ใน ที่แจ้งเนี่ยนะคะ เราควรจะต้องมีการล้างแล้วก็ขัดไข่ด้วยนะคะ เพื่อยุงลายจะได้ไม่เติบโตนะคะ นอกจากเทน้ำทิ้งเราต้องไม่ลืมว่าต้องจัดการยุงด้วยนะคะ ยุงยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่ อย่าเปิดโอกาสให้ยุงมากัดลูกน้อยนะคะ
ย้ำถึงความสำคัญค่ะ ว่าวันนี้เราควรจะมาใส่ใจเกี่ยวกับสุขภาพของน้องๆ รวมทั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จะได้คลายกังวลว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่คลายกังวลได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะสำหรับในช่วงต่อไปนี้นะคะ อย่างที่ดิฉันได้มีการเกริ่นไปก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าเราจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับผ้าอ้อมกันยุงจากทาง MamyPoko นั่นก็คือ MamyPoko Pants Anti Mos กันแล้วนะคะ เป็นครั้งแรกที่นี่และรวมทั้งค่ะ เราจะได้มาพบกับ TVC โฆษณา ตัวล่าสุดจากทาง MamyPoko ด้วย และอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ในวันนี้กับความน่ารักสดใสกับเต้าอ้วงไอยา และก็อันวานะคะ ในอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้กับครั้งแรกกับการรับชม TVC โฆษณาจากทาง MamyPoko ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เสียง and Dimas, and today we got the only from our executive that who are coming here to join with the grand opening ceremony time right here. With the first of all, so please give me a round of applause for welcome for one more time Mr. Kenichi Kumagai Associate คุณกวี และคุณอติพรตันจรารักษ์หรือว่าพ่อพ่อวีมามีออยค่ะ และในวันนี้นะคะทุกท่านที่อยู่ภายในบริเวณเราจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการนับเข้าดาวถอยหลังกับพิธีเปิดตัว MamyPoko Pants Anti Moth ลูกน้อยของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพและกลิ่นตะไคร้จากโฮและนี่คือครั้งแรกกับพ่ออ้อมกันยุงจาก MamyPoko ค่ะ MamyPoko ค่ะ ขอบคุณกรมควบคุมโรคจากกระทรวงสาธารณสุขวิธีการค่ะ จะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไปร่วมกับกิจกรรมค่ะ ตัวจริงของเตาก้อนนะคะณโอกาสนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณกวีและคุณอธิพรตันจรารักษ์บริเวณด้านบนค่ะ ว้าวสวัสดีค่ะอัญญา สวัสดีค่ะไอวา สวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้พ่อๆแล้วก็หมามีนะคะ น้องๆ นั่งลงเพื่อพูดคุยกันเลยค่ะญาตินะคะ เรียกแบบน้องๆละกันเนาะ เป็นพ่อบีมกับหมามีออยนะคะ ซึ่งดิฉันค่ะ ต้องแอบเกริ่นบอกก่อนเลยว่าสมัยที่ดิฉันอยู่มัธยมต้น ผมสั้นเท่าติ่งหู ดิฉันไปเป็นแฟนคลับของคุณพ่อเขานะคะ <laughs> จนตอนนี้ดิฉันก็ผมสั้น แต่ว่าไม่เป็นติ่งคุณพ่อแล้วค่ะ มาเป็นติ่งทั้งสี่แฝดนั่นเองนะคะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ จากการที่มีแฝดพี่ธีน้องพีแล้ว แล้วก็มามีอายากับอันวา เป็นยังไงกันบ้างคะกับการมีลูกสี่คนค่ะหมามีบีหมามีออย
จริงๆเป็นเป้าหมายของครอบครัวเราอยู่แล้วเพราะเราอยากมีลูกเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เกินความคาดหวังขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตอนแรกกะว่ามีสาม
ค่ะ
อันนี้โชคดีได้มาสี่คน
แถม
สะใจมากค่ะ
แล้วพ่อบีมล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการผันตัวจากนักร้องซูเปอร์สตาร์มาเป็นคุณพ่อลูกสี่
ครับผม อ่า <laughs> มาเป็นคุณพ่อ จริงๆตอนแรกก็เรียกว่าปรับตัวเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า
อืม
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับเมียเก่ง
<laughs> อวย ช่วงในการอวย
เมียเก่งก็คือแบบมีตอนเด็กๆก็ออกมาน่ารัก
ค่ะ อืม
ก็เลยคิดว่าแบบมันก็ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปหมดง่ายๆ
ค่ะ น่ารักไหมคะ เอ้
ส่งจุ๊บได้ไหมลูก
ยอ่ะส่งจุ๊บหน่อยค่ะลูกค่ะส่งจุ๊บ
อัญญาส่งจุ๊บสิ
kiss ค่ะ
จุ๊บ
kiss
จุ๊บ
<laughs> ดิฉัน เมื่อสักครู่นี้หมามีออยบอกว่าให้ส่งจุ๊บใช่ไหมคะ ดิฉันไปดูคลิปหนึ่งค่ะ ที่น้องได้มีการคิสตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ มาถึงในคำถามถัดไปค่ะหมามีออยคะ มีการแบ่งการเลี้ยงน้องๆยังไงบ้างคะกับพ่อๆค่ะ
ก็จริงๆหลักๆก็จะเป็นออย เพราะว่าบีมเขาก็จะค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็จะมีผู้ช่วยหลายคน
ค่ะ
คนเดียวก็คือไม่ไหวนะคะ <laughs> ก็ เดี๋ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวน้องเขาเดินไปเดินมานะ
จะไปด้วยเหรอคะ
ครับ
ไปด้วยเหรอลูก
ลูก
อัญญาจะไปเหรอคะ
ไปไหมคะ
ไหนยิ้มยิ้มก่อนทิ้งได้ไหมลูกยิ้ม
ขอหนึ่งช็อตค่ะหนึ่งช็อต
ยิ้มฉลามทิ้ง
ไหนยิ้มหวานให้เรามี
ค่ะยิ้มหวานเลยค่ะ
ยิ้มหวานทีหนึ่งได้ไหมลูกน้องออย
ไหนยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะ ยิ้มไหม
ป่ะ
งง
ค่ะ
งง
ค่ะ ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของ
เป็นออยเป็นหลักพอกลับจากส่งลูกปุ๊บบีเขาจะไปออกกำลังกายเลยกลับมาถึงบ้านก็มาเล่นกับคนเล็ก
ค่ะ อืม
เล่นกับคนเล็กยังไม่ทัน
มาโอ้โห สนุกสนานมากๆเลย รวมตัวกันเยอะมากๆเลย
ใช่รวมญาติทีไรก็คือแน่นบ้านค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะต้องเลือกใช้มามีโปโกะของ
ค่ะ อืม
ไอวากับอัญญาเนี่ยเราก็ใช้ตั้งแต่
ค่ะ
newborn ขึ้นมาเลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่รุ่น
อ๋อ ค่ะ
newborn เนี่ยเขาก็จะนุ่มมากแล้วก็ไม่มีการระคายเคืองเลยเวลาเขาจะ
ค่ะ